พี่ครับพี่ครับบอร์ดอ่อนทำไงดีครับ ไม่ต้องห่วงครับน้อง เดี๋ยววันนี้พี่ช่วยเอง โดยก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับ ผมจะขอแบ่งนะครับช่วงเวลาของเกมออกเป็นทั้งหมด สาม ช่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนต้นเกม กลางเกม และก็ช่วง late game นั่นเองครับ ซึ่งแต่ละช่วงของเกมเนี่ยจะมีวิธีการเล่นที่ต่างกันนะครับ โดยผมจะพูดให้ฟังในแต่ละช่วงของเกมนะครับ เริ่มจากตอนต้นเกมก่อนเลยนะครับ ซึ่งผมว่าน่าจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับสำหรับในการเล่นตัวของ Golden Spatula เนอะในตอนต้นเกมนะครับ เราจะนิยมเล่นกันอยู่ สอง แบบนะครับ นั่นก็คือการเล่นแบบ win streak และการเล่นแบบ lose streak ครับ หรือว่าการชนะหรือแพ้ต่อเนื่องนั่นเองครับทำไมเราถึงนิยมเล่นกันแบบนี้นะครับ เนื่องจากการเล่นแบบชนะต่อเนื่องหรือแพ้ต่อเนื่องจะทำให้เราได้เงินที่มากกว่าคนอื่นนะครับ เนื่องจากเราจะได้โบนัสตัวของ streak หรือว่าการชนะหรือแพ้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเขาเลยนิยมการเล่นแบบนี้นะครับ แต่ว่าคนที่อยู่ตรงกลางครับหรือว่าคนที่ชนะแล้วก็แพ้สลับกันไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าแบบนั้นก็เล่นได้แค่เงินเราจะช้ากว่าคนอื่นเล็กน้อย คนเลยนิยมการเล่นแบบสองแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับแบบว่าไม่ชนะก็ชนะไปเลย ไม่แพ้ก็แพ้สุดไปเลยนะครับ งั้นพี่ครับแล้วตอนไหนล่ะครับผมถึงจะต้องเล่น win streak ตอนไหนผมต้องเล่น lose streak ล่ะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเราจะตัดสินใจกันยังไงนะ โดยในตอนต้นเกมนะครับบอร์ดของเราเนี่ยครับจะเก่งเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ สี่ ปัจจัยนะครับ ซึ่งปัจจัยพวกนี้จะส่งผลให้เรารู้สึกว่าอ่ะบอร์ดเราไม่เก่งแล้วเราควรจะแบบว่าเล่น for win streak นะ หรือว่าแบบว่าอ่ะบอร์ดเราไม่อ่อนแล้วเราควรจะเล่นเพื่อให้มันแพ้ห้าตานะ อะไรประมาณนี้ โดยเริ่มจากอย่างแรกเลยครับ จะเป็นสิ่งที่ชื่อว่าดาวของตัวละครนะผม ในตอนต้นเกมอะครับดาวของตัวละครเป็นสิ่งที่น่าจะเรียกว่าสำคัญที่สุดนะครับ ตัวละคร หนึ่ง ดาวกับ สอง ดาวเนี่ย stat ต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ตอนต้นเกมเนี่ยการที่เราสามารถอัปเกรดตัวละครขึ้นเป็น สอง ดาวได้เนี่ยจะเก่งและสู้กับคนอื่นได้ง่ายกว่านะครับ โดยสิ่งนี้นะครับมันจะเกิดขึ้นได้นะครับ มันจะเกิดจากตอน stage หนึ่งนะครับ การเล่น stage หนึ่งของเกมเกมนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ดังนั้นเราควรจะพยายามเก็บตัวครับให้มันเป็นคู่ หรือว่าเป็น pair ครับก็คือเก็บให้มันสองตัวเข้าไว้นะครับในตอนต้นเกม หรือช่วง stage หนึ่งที่เราตีกับ creep นั่นเองนะเพื่อเพิ่มโอกาสการที่เราจะทำมัน สอง ดาวได้นะครับโดยในตอนต้นเกมเนี่ยครับบางตัวละครก็จะมีความเก่งกว่าคนอื่นนะครับเราก็ต้องรู้อีกนะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์นะครับว่าเราเล่นมาเยอะเรารู้แหละไอตัวนี้เนี่ยแม่งเก่งมากเลยตัวนี้ถือของ เอ ดี เก่งเลย ตัวนี้ถือของ เอ พี เก่งเลย ตัวนี้ถือของแท้งดีอึดโคตรอะไรเงี้ย อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่แบบว่าสั่งสมจากประสบการณ์ หรือว่าดูคนเก่งๆเล่นก็ได้ อย่างเช่นในตอนนี้นะครับ ถ้ายกตัวอย่างก็คงเป็นแบบว่า ถ้าตัวถือของพวกกายภาพ เอ ดี นะก็เป็นพวก Twitch Nomsy Kog'Maw ถ้าเป็นพวก เอ พี นะก็จะอาจจะเป็นพวก Seraphine Soraka Zoe อะไรประมาณนี้ ตัวแท้งอาจจะเป็นพวกแบบว่า Blitzcrank Rumble อะไรประมาณนี้ครับผมต่อไปนะครับจะเป็นอย่างที่ สอง อย่างที่สองเนี่ยจะเป็นการใส่ไอเทมครับ อย่างที่เรารู้กันครับในหนึ่ง หนึ่งห้องนะ ทุกคนเนี่ยจะได้ไอเทมที่เท่ากันนะครับในตอนเริ่มเกม ถ้าเกิดคนนึงใส่ไอเทมกับอีกคนนึงไม่ใส่ เราก็รู้แล้วใช่ไหมว่าใครจะเก่งกว่าถูกปะอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ซึ่งไอเทมนะครับให้เรารู้ไว้นะครับว่าในตอนต้นเกมเนี่ยของแท้งจะเก่งกว่าของ damage เสมอนะครับดังนั้นพยายามทำของแท้งให้ตัวแท้งของเรายืนนะครับจะดีกว่านะครับกับการที่เราทำของ carry ให้ตัว backline นั่นเอง และอย่างที่สามนะครับจะเป็นเรื่องของการเปิด trait ครับหรือว่าการเปิดเผ่าข้างๆนั่นเองครับโดยการเปิด trait เนี่ยเราก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่า trait ไหนเนี่ยดีบ้าง trait ไหนอ่อนนะครับซึ่ง วิธีการดู trait ง่ายๆนะครับว่า trait ไหนเก่งเนี่ยต้นเกมส่วนใหญ่จะมีพวก trait ที่เกี่ยวกับการ summon หรือว่าเรียก unit เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเก่งในตอนต้นเกม แล้วก็พวกเผ่าที่มันบวกพวกตัวเลขไปเลยนะครับอย่างเช่นเผ่านี้บวกเกราะออกมาเลยเป็นตัวเลขเลยอย่างเงี้ยจะเก่งกว่าไอ้พวกแบบว่าค่าพวกที่มันต้องใช้การคูณอย่างเช่นพวกค่า cri อะไรเงี้ยแบบต้นเกมเรา damage เบาการ cri ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ และอย่างสุดท้ายนะครับจะเป็นเรื่องของ augment นะครับ augment เนี่ยก็จะมีให้เลือกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น augment ที่เสริมความแข็งแกร่งให้บอร์ดเราในตอนนั้นนะครับอย่างเช่น augment พวก item ได้ item มาใส่ item ได้เพิ่ม ตัวเราก็เก่งขึ้นถูกไหมหรือว่าจะเป็นแบบว่า augment ที่ให้เงินเรา ถ้าเกิดเราแพ้ก็ยิ่งได้เงิน อย่างนี้เราก็จะรู้สึกว่าเราอยากตัดสินใจที่จะเล่นแพ้ได้มากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยการเลือก augment ก็จะมีส่วนนะครับกับสไตล์การเล่นของเราในแต่ละเกมนั่นเองนะครับดังนั้นเลือกไว้ให้ดีๆนะครับเพราะว่า augment เนี่ยส่งผลกับเราทั้งเกมนะไม่ได้ส่งผลกับเราแค่ตอนต้นเกมแต่เพียงอย่างเดียวเนอะก็ในตอนต้นเกมนะครับผมกำลังหมายถึงช่วง stage ประมาณช่วง stage หนึ่งกับ stage สองนะครับเกือบลืมพูดไปเลยครับในตอนต้นเกมนะครับช่วง stage สองกับ stage หนึ่งเนี่ยแบบที่ผมบอกไปนะมันจะเป็นช่วงที่เราจะไม่ทำการกด roll เลยนะครับเราจะซื้อตัวจาก shop อย่างเดียวนะครับอย่ากด roll นะครับในช่วงแรกไม่งั้นเราจะจนมากๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องจำไว้ต่อไปนะครับเราจะไปพูดเรื่องของกลางเกมครับผมช่วงกลางเกมจะเป็นช่วง stage สามนะมันก็จะเป็นช่วงที่เราเนี่ยจะเริ่มตัดสินใจแล้วครับว่าเราจะเลือกเล่น comp ไหน ซึ่งส่วนใหญ่อะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นแพ้ห้าตามาเนี่ยเรามักจะเล่นเป็นตัวบอร์ดของการ reroll ครับหรือว่าเล่นตัว carry ราคาต่ำๆแล้วก็ทำการ roll ให้มัน สาม ดาวครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นชนะมาเนี่ยเรามักจะขึ้นไปเล่นบอร์ดที่มี value ที่สูงหรือว่าบอร์ด fast แปดครับเพราะว่าบอร์ดที่เราเล่นตัวราคาที่แพงกว่าครับโอกาสที่เราจะชนะเกมจะสูงกว่านั่นเองครับผมโดย stage สามนะครับถ้าเราเล่นเป็นพวกการขึ้นเวลไปเนี่ยเราจะไม่ทำการ roll นะครับเราก็จะทำเหมือนเดิมครับคือการซื้อตัวและเพิ่ม trait ครับเหมือนตอน stage สองก็คือเพิ่ม trait เข้าไปให้ตัวแบกของเรา หรือว่าตัวที่ใส่ item เนี่ยเก่งขึ้นแล้วเราก็ปล่อยบอร์ดนั้นยาวๆเลยครับจนกว่าจะขึ้น stage สี่เราถึงจะทำการ roll หาตัวนั่นเอง ส่วนถ้าเกิดเราเป็นบอร์ด reroll เนี่ยมันจะมีบอร์ด reroll หนึ่งบาทบอร์ด reroll สองบาทบอร์ด reroll สามบาทเนอะไอพวกบอร์ดหนึ่งบาทอะครับเราจะทำการ reroll ตอนเลเวลสี่บอร์ด reroll สองบาท เราจะทำการ reroll ตอนเลเวลหกครับและบอร์ด reroll สามบาท เราจะทำการ reroll ตอนเลเวลเจ็ดนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับวิธีการเล่นเนี่ยถ้าเกิดให้จำง่ายๆไปก่อนนะครับเป็นพื้นฐานเนี่ยให้เรา reroll เหนือเงิน ห้าสิบ บาทนะครับหรือว่ากดปุ่ม roll สองบาทนั่นเองนะครับสำหรับการ reroll เมื่อเราได้เงินเพิ่มมาเหนือ ห้าสิบ แล้วก็ roll ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าตัวละครของเราจะ สาม ดาวนั่นเอง อันนี้คือวิธีการเล่นง่ายๆเป็นพื้นฐานก่อนแล้วกันนะครับจะไม่ลงลึกมากนะและต่อไปครับจะเป็นช่วงท้ายเกมครับผมโดยในตอน late game เนี่ยครับเราจะต้องรู้ว่าบอร์ดของเราเนี่ยต้องเติมอะไรนะครับถึงบอร์ดของเราถึงจะเก่งที่สุดอ่ะอันนี้จะเป็นสิ่งที่ผมว่าน่าจะสำคัญที่สุดนะครับซึ่งก็น่าจะขึ้นอยู่กับประสบการณ์ค่อนข้างมากนะครับอย่างเช่นใน patch patch นี้ตัวละครตัวนี้เก่งนะครับในตอน late game แบบเราซื้อใส่บอร์ดปุ๊บแม่งเก่งโคตรๆเลยอะไรประมาณนี้ แล้วพอเรามาพูดเรื่องนี้ครับมันก็จะมีสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือเรื่อง comp ครับผมซึ่งเรื่อง comp เนี่ยครับเราก็ต้องพยายามเล่นตัวของ comp meta นะครับเพราะว่า comp meta จะเป็น comp ที่เก่งกว่า comp อื่น เมื่อเทียบกับทรัพยากรที่เราใช้ไปครับอย่างเช่น เรามีเงินเท่านี้เราใช้เงิน เจ็ดสิบ อยู่กับบอร์ดนี้ บอร์ดเนี้ยจะแสดงศักยภาพได้มากกว่า ก็คือเก่งกว่าอีกบอร์ดหนึ่ง โดยวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำทั้งหมด ห้า comp นะครับเอาไว้เล่นกันนะครับ comp เก่งๆเลย โดยเราจะมี comp อะไรบ้างครับ ไปดูกันเลยครับผม เริ่มจาก comp แรกครับจะเป็นโซลกาเซราฟีน reroll ครับ อันนี้จะเป็น comp หนึ่ง cost reroll ครับหรือว่า roll จนกว่าตัว หนึ่ง บาทเราจะ สาม โดย carry หลักของเรานะครับจะเป็นตัวของโซลกากับเซราฟีนและตัวแท้งหลักของเรานะครับจะมีตัวของบลิสแข้งรัมเบิลและก็ตัวของกาลิโอครับเราสามารถตัดสินใจเอาตัวไหนก็ได้นะครับในนี้ สาม ดาวให้เป็นตัวแทงให้เรา และในตัวส่วนของไอเทมนะครับในตัวส่วนของ carry ไม่ว่าจะเป็นโซลกาเซราฟีนพยายามใส่ไอเทมให้ตัวที่ สาม ดาวก่อนนะครับส่วนตัวแท้งก็คือตัวไหนก็ได้ที่ สาม ดาว โดยบอร์ดนี้ครับจะเป็นบอร์ดที่เน้นการใช้ skill ครับดังนั้นจะเน้นเป็นไอเทมไปทางไอเทมเวทนะครับซึ่งไอเทมเวทเนี่ยก็จะมีพวกไอเทมรี mana ครับอย่างเช่น Spear of Shojin ไอเทมทำ damage เวทอย่างเช่นพวก Jewel Gauntlet นะครับส่วนไอเทมแทงเนี่ยก็คือต้องการหลักๆก็คือไอเทมตัวของเจาะเวทครับหรือว่าตัวของ Ionic Spark นั่นเองครับต่อไปครับจะเป็น comp Multi Striker คาสดินครับ comp นี้จะเป็น comp สอง cost reroll นะครับผมหรือว่า reroll ตัวละคร สอง บาทให้ สาม ดาวนั่นเอง โดยตัวแบกหลักของเราจะเป็นตัวของคาสดินครับกับแอชสองตัวนะ โดยตัวละครที่ต้อง สาม ดาวก็จะเป็นตัวของคาสดินกับแอชแต่แจ็คเนี่ยสามดาวก็ได้ไม่ สาม ก็ได้นะครับพยายาม roll ให้ สอง ตัวนี้ สาม ดาวแล้วค่อยตัดสินใจขึ้นเวลต่อไปนะครับโดยบอร์ดนี้ครับจะทำการ reroll ที่เลเวลหกนะครับก็ reroll เหนือห้าสิบจนกว่ามันจะ สาม ดาวได้เลยนะ ใน comp เนี่ยครับไอเทมที่ผมว่าจำเป็นจำเป็นนะครับจะเป็นตัวของธนูเนอะเป็นตัวของดาบแล้วก็เป็นตัวของผ้าคลุมนะครับส่วนไอเทมที่แย่ๆก็จะเป็นพวกตัวของ tear นะครับจะเป็นไอเทมที่ไม่ค่อยสำคัญกันในบอร์ดนี้นะต่อไปครับจะเป็นตัวของบอร์ดจิงซูคองครับบอร์ดจิงซูคองจะเป็นบอร์ด reroll อีกบอร์ดหนึ่งครับแต่ว่าจะเป็น reroll ที่เลเวลเจ็ดแทนครับเพราะว่าต้องการตัวแบกที่เป็นตัวราคา สาม บาทนั่นเองในตัวส่วนของจิงแล้วก็ตัวของวูคองโดยไอเทมหลักๆนะครับในตัวของ carry ที่ต้องการจะเป็นตัวของกุนซูครับหรือว่าดาบตีเร็วส่วนตัวของแท้งเนี่ยพยายามทำของให้ได้แบบที่ผมติ๊กไว้นะครับก็คือตัวของกากอย สอง ชิ้น และก็วอลม็อกนะครับไม่งั้นตัวละครมันจะค่อนข้างยืนไม่ได้นะเพราะว่ามันจะเป็นบอร์ดที่ตัวของวูคองจะยืนคนเดียวนะครับจะเป็นแท้งคนเดียวให้ทีมของเรา โดยทำการ reroll ที่เลเวลเจ็ดนะครับที่ตังเหนือ ห้าสิบนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใกล้ฮิตจริงๆบอร์ด reroll ที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับก็คือถ้าใกล้ฮิตแล้วหรือว่าแบบว่าขาดอีก สอง ตัวเราจะทำสามดาวได้ก็สามารถลงไปต่ำกว่า ห้าสิบ ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใกล้ตายแล้วเหลืออีกประมาณแบบว่าโดนตี สอง ทีตายเงี้ยแล้วก็ roll หมดตัวเลยก็ได้นะครับให้มันฮิตไปเลยโอเคไหมบอร์ดต่อไปครับจะเป็นสาม cost reroll เหมือนกันครับจะเป็นบอร์ดที่ชื่อว่า Blaster Ezreal ครับบอร์ดนี้เนี่ยจะเล่นเป็นตัวแทงครับข้างหน้าเป็นสี่ Vanguard ครับและข้างหลังเป็นสี่ Blaster เพื่อให้แบก damage นั่นเอง โดย carry หลักของเราจะเป็นตัวของ Ezreal และเวยนะครับ ก็จะมีการถือไอเทมที่ค่อนข้างครบครันนะครับ เพราะว่ามีทั้งตัว tank ตัว damage เอ ดี ตัว damage เอ พี นะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงว่าได้รอตมาหรือว่าได้คาถาเวทมาแล้วมันจะเสีย ได้ดาบมาแล้วมันจะเสียอะไรเงี้ยไม่ต้องกังวล ส่วนตัวแท้งหลักของเราจะเป็นมอร์เดไคเซอร์นะครับ ถ้าเกิด hit มอร์เดไคเซอร์ไม่ได้เราสามารถ hit รัมเบิลมาแทนได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับการแท้งเป็นบอร์ดที่เรา reroll เวลเจ็ดเหมือนกับตัวของจิงวูคองเลยครับวิธีการเล่นเหมือนกันเนอะและบอร์ดสุดท้ายครับจะเป็นบอร์ด Fairy Kalista ครับหรือว่าเป็นบอร์ด Fast แปดนะครับวิธีการเล่นบอร์ด Fast แปดคือเราจะไม่ทำการ roll เลยนะครับตั้งแต่ stage หนึ่ง stage สอง stage สามและเราจะมาเริ่ม roll ที่ stage สี่ครับโดยเราจะพยายามขึ้นแปดที่ stage สี่ขีดสองนะครับถึงสี่ขีดห้านะครับให้อยู่ในช่วงเวลาประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่เราจะนิยมขึ้นที่สี่ขีดสองนะครับแต่ว่าหลักเกณฑ์ที่เราจะดูว่าควรขึ้นไหมให้ดูเงินเราครับถ้าเงินเราเหลือประมาณ สามสิบเราจะขึ้นเวลแปดไปแล้วเนี่ยอ่ะอันนี้โอเค ถ้าจะต่ำกว่านั้นเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะ ไม่งั้นจะเงินไม่พอในการ roll หานะ โดยตัว carry หลักของเราจะเป็นตัวของราคาและก็คาริซ่านะครับ แค่เราคิด สอง ตัวนี้ก็เพียงพอแล้วครับสำหรับบอร์ดนี้ โดยไอเทมเนี่ยตัวของคาริต้าเนี่ยต้องการสองกุนซูมากนะครับ พยายามหา สองกุนซูก่อนนะครับใน comp comp นี้ ส่วนตัวของราคานี่คือยังไงก็ได้นะ ของแทงไม่จำเป็นต้องแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าของแบบเนี้ยคือดีที่สุดเนอะก็วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าเราจะมาคุยเรื่องตัวของไอเทมกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด sub ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ